สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับน้องชมพู่กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่กับช่องชมพู่ซากุระน้อยกันอีกแล้วนะคะ เย้เย้วันนี้จะมาแจก ไอ ดี ร้านค้านะคะ อย่างแรกร้านอะไรเนี่ย แต่ต้องเข้าไปดูก่อนนะคะ อันนี้จะบอก ไอ ดี นะคะ เดี๋ยวเออด้านหน้านะคะ เรามีเอาไว้ให้อยู่นะ เดี๋ยวทุกคนค่อยไปเอาร้าน เค เอฟ ซี นะ ด้านหน้าเนาะ อันนี้จะเป็น ไอ ดี ที่เรากดมาเนาะ จะเป็นร้านแบบนี้ อันต่อไปนะจะเป็น สี่ สี่ หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า สาม หก นะคะโอเคกดไปเลย เดี๋ยวเราจะไป ไอ ดี ต่อไปจะเป็นร้านอะไรไปดูกันเลยว่าจะเป็นร้านสวยหรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวโอ๊ยกดมั่วแล้วจ้า มันต้องกดนานไหมเนี่ยทุกคน มันต้องกดนานเท่าไหร่คะทุกคน เดี๋ยวใครที่แบบว่ามันรอช้าก็เลื่อนไปเลยนะอืมแป๊บนึงเราจดเอาไว้เนาะ อันนี้ได้หรือยัง ก็แล้วก็สามหกเอาอ๋อหา เอาใหม่เลยค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ขอโทษนะคะ คือมันไม่ได้แล้วค่ะ สอง สาม โอ้ยก็หก หก หก โอเค กดเข้าไปแล้ว อันนี้เป็นอะไร โอ้ ไฟไหม้แล้วมั้งรถเราอะอันนี้เป็นส้มตำไก่ย่างนะ เพราะว่าไก่เยอะขนาดเนี้ยต้องเป็นส้มตำไก่ย่างแน่นอน เอาจักรยานเอารถออกมาให้หมดก่อน ถึงเราอะจะได้ นี่จะเป็นไฟนะคะ แล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟก่อน เดี๋ยวไฟไหม้ เดี๋ยวไฟไหม้ นี่เดี๋ยวเราจะจดเอาไว้ให้เลยนะว่าเป็นส้มตำยังไง อันนี้จะเป็นถ้วยนะคะ แล้วอันนี้จะโอ้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นแก้วกินน้ำนะ อันนั้นจะเป็นถังน้ำ นี่ ขึ้นให้เรา <coughs> เดี๋ยวจะขึ้นว่าส้มตำไก่ย่างนะ ส้มตำไก่ย่าง คือส้มตำชอบกิน เดี๋ยวก็จะท้องเสียอีกนะทุกคน อันต่อไป จะเป็นหกสี่หนึ่งโอ้ไม่ใช่หกสี่หนึ่งหก สองหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์สี่แปดนะคะ จะมีทั้งหมดสาม ไอ ดี นะคะ แปดศูนย์ สี่แปด โอเค จะเป็นร้านเค้กนะคะ นี่นะคะร้านเค้กใหญ่มาก อันนี้เออข้างในโอ้โห สวยมาก ร้านเค้ก นั่งดูวินั่งได้นะ นี่โอเค <coughs> โอ้ย นี่ได้ใกล้ได้แล้วนะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือที่นั่งแต่นั่งไม่ได้เฉย อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือที่นั่งแล้วอันนี้นั่งได้ไหมนะโอ้ยนั่งไม่ได้อีก โอ้ย ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใครที่อยากให้ทำอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปในคอมเมนต์ได้เลยนะ บ๊ายบาย เจอกันกับน้องพอเพียงนะ บ๊ายบาย